อ่ะคลิปนี้ ขึ้นแปลงเอง ขึ้นแปลงปลูกผักบุ้งเองครับ น้องคิว อ่า เว้นเว้นเว้นทางเดินนี่หน่อยหนึ่งลูกอย่าเอาชิด เว้นทางเดินหน่อยหนึ่ง เออ ประมาณนั้นละลูก เออ ไป เกษตรกรน้อยครับ อ่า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 ระวังโดนแข้งนะ ขุดดีๆขุดดีๆ เกษตรกรน้อยกำลังขึ้นแปลงปลูกผักบุ้ง ปลูกผักชีเสร็จแล้วต่อไปปลูกผักบุ้ง
ทำยังไงต่อ
ทำยังไงต่อขุด ขุดเลย ขุดตรงกลางเลยลูก เออ ขุดแบบนั้นแหละ ไอ้ล่ายืนยืนหัวปูนขุดขุดขุด ขุดแบบนี้เดี๋ยวป้าสอนเดี๋ยวป้าสอน